กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะขอเชิญผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวค่ะในส่วนของผู้ที่ดูแลแหล่งท่องเที่ยวนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนที่สนใจค่ะเข้าร่วมอบรมสัมมนาผ่านระบบออนไลน์หรือว่า Zoom นะคะภายในโครงการจัดอบรมด้านการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนออนไลน์นะคะแล้วก็ภายใต้โครงการส่งเสริมศักยภาพการบริหารจัดการและสร้างเครือข่ายการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืนแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกค่ะก็จะเป็นสัมมนาในหัวข้อเทคนิคการทำตลาดท่องเที่ยวไทย 5.0 นะคะซึ่งได้รับเกียรติจากคุณภาวุฒิพงษ์วิทยาพานุนะคะกรรมการผู้จัดการและก็เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ตลาด .com นะคะจะจัดอบรมค่ะในวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคมนี้นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและรุ่นที่ 2 นะคะในวันเดียวกันเลยค่ะก็คือจะจัดอบรมในหัวข้อกลยุทธ์พลิกฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวท่ามกลางโควิด -19 ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวีรศักดิ์โคสุรัตน์ค่ะท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็จะมาบรรยายให้เราฟังนะคะในวันที่ 27 พฤษภาคมช่วงเวลาตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะซึ่งในส่วนของคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะเข้าร่วมอบรมสัมมนาฟรีในครั้งนี้ก็สแกน QR Code ที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ 0814214692 รีบลงทะเบียนสมัครเข้ามาได้เลยนะคะงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะวันนี้ค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาสนทนากับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านทรงศักดิ์ทองศรีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านทรงศักดิ์นะเพราะว่าเราทราบว่าในการกำกับดูแล
ครับ ฮะ
ของท่านรัฐมนตรีนะมีหน่วยงานหลักด้วยกันทั้งหมด4หน่วยงานใช่ไหมคะท่านคะมีที่ไหนบ้างคะหนึ่งก็คือ
ครับผม ก็มีของกรมโยธาธิการและผังเมือง
ค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
แล้วก็องค์การตลาด
ค่ะ
แล้วก็การป่าส่วนภูมิภาค4หน่วยงาน
4หน่วยงานโอ้
นะครับเป็นก็ภารกิจส่วนใหญ่ก็เป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับประชาชนส่วนใหญ่นะฮะเกี่ยวข้องโดยตรงด้วยซ้ำนะฮะ
เลยนะคะ อืม ค่ะค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องของ กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยอันนี้เกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจฐานรากโดยตรง
ค่ะ
นะครับ ที่ ผู้คนรู้จักงานของกรมดีก็เรื่องของ OTOP เนี่ยสินค้าชุมชนที่มาจากภาคประชาชนทั้งหลายนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ เดี๋ยวนี้ รายได้ปีหนึ่ง 2-3 แสนล้านนะในภาพรวมนะ ในชุมชนเนี่ยมีการพัฒนาการมีรูปแบบการพัฒนาเอาตลาดนำเยอะแยะแต่นี้การจำหน่ายสินค้าก็ผ่านออนไลน์ด้วยเราก็ลงไปช่วยกันดูช่วยกันส่งเสริมนะแต่จริงกรมเองเนี่ยมีเจ้าที่ของกรมลงไปส่งเสริมเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่องของแพคเกจจิ้งเรื่องของ
อืม ค่ะ
ทำยังไงให้สินค้ามีคุณภาพมีมาตรฐาน
ค่ะ
สินค้าอุปโภคบริโภคยังไงให้มันเป็นที่ความต้องการของตลาดอย่างเงี้ยนะฮะก็ลงไปช่วยดูนะฮะ
ค่ะ อันนี้เห็นผลงานชัดเจนเลยนะที่พี่น้องประชาชนสัมผัสได้คราวนี้ในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองล่ะคะท่านทรงศักดิ์คะ
ครับ นะฮะ ก รมโยธาธิการและผังเมืองความจริงผังเมืองเป็นงานซึ่งสามารถกำหนดทิศทางของการพัฒนา
ใช่
นะครับแต่ว่ามีงานหนึ่งที่กรมทำแล้วผมมองว่าเป็นประโยชน์นะฮะคือเรื่องของการ จัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาเมืองเพราะว่าเป็นงานซึ่งประหยัดงบประมาณด้วย ถ้าเป็นการ จัดรูปที่ดินเนี่ยก็เป็นการแนวทางการมีส่วนร่วมภาคประชาชน
นี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนฟังที่ท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์พูดแล้วแบบสนใจขออนุญาตเข้าร่วมโครงการจัดรูปด้วยได้ไหมมีที่ดินตาบอดอยู่อย่างเงี้ย
ก็ต้อง ไปเสนอติดต่อที่จังหวัดนะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัด
ติดต่อ โยธาจังหวัดอย่างนั้นเหรอคะ
ผ่านผู้ว่าเลยก็ได้นะครับเพราะนี้มอบนโยบายไปทางผู้ว่าแล้วว่าอยากให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีโครงการนี้เกิดขึ้น
อ๋อ คราวนี้ในส่วนขององค์การตลาดล่ะคะที่ท่านทรงศักดิ์ดูแลท่านมอบนโยบายยังไงบ้างคะค่ะ
องค์การตลาดเป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
ของกระทรวงมหาดไทย หลายคนยังสับสนอยู่นะว่าเอ๊ะการตลาดมันทำไมอยู่กระทรวงมหาดไทยนึกเป็นอตก.หรืออะไรอคสอะไรเงี้ยแต่นี่เขาเรียกเป็นตัวย่อเป็นอตนะองค์การตลาดรัฐวิสาหกิจนะก็
ค่ะค่ะ
ดูแลเรื่องของตลาด
ค่ะ
เรื่องการค้าขายนี่นะพูดง่ายนะครับแล้วก็เรามีสถานที่ที่เป็นของเราเองนะอย่างเช่นปากคลองตลาดอย่างเงี้ยนะฮะ
อยู่ในความดูแลขององค์การตลาด
ความองค์การตลาดเป็นตลาดเป็นอาคารนะฮะแต่ว่าตลาดเองจะองค์การตลาดเองจะดูแลเรื่องของการค้าขายเรื่องการส่งสินค้าช่วยเหลือการเกษตร
นี่คือภารกิจขององค์การตลาดที่อยู่ในความดูแลของท่านทรงศักดิ์ด้วย
นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ ผมอยากขยายภารกิจด้วยซ้ำนะฮะ
อ๋อค่ะ
อยากให้องค์การตลาดเป็นสื่อกลางในการที่จะนำสินค้า โดยเฉพาะอย่างสินค้าชุมชนเนี่ยนะฮะโอท็อปเนี่ยเอามาจำหน่ายเป็นแอปพลิเคชันจำหน่ายช่องทางจำหน่ายทางออนไลน์
ค่ะ
ผมตั้งชื่อไปแล้วนะฮะชื่อไทยทำนะไทยทำไทยทำ
อ๋อเหรอคะ อ๋อไทยทำ เป็น Marketplace ของคนไทยแท้ๆนะคะและในส่วนการประปาส่วนภูมิภาคล่ะคะท่านมอบนโยบายยังไงบ้างคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์โควิดเช่นนี้ค่ะ
ใช่ฮะ การประปาส่วนภูมิภาคก็เป็นหน่วยอีกหน่วยงานหนึ่งที่ผมดูแลนะฮะซึ่งน้ำคือชีวิตของประชาชนนะที่ไหนไม่มีน้ำก็
ตายแน่ๆเลยนะอยู่ลำบากนะ
แน่นอนแต่ว่าตัวเลขของการประปาเองที่ใช้น้ำในแต่ละที่บริการเรื่องน้ำนะแต่ละปีเนี่ยประมาณ 19-20% ในภาพรวมกลมๆนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประปาท้องถิ่นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการประปาเนี่ย จริงๆที่ผมเข้ามาดูเนี่ย มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นะครับเพราะว่าการบริการการบริหารงานประปาเนี่ยมันมีตั้งแต่
ระบบของมันอยู่แล้ว
มันมีระบบอยู่แล้วแล้วก็มาตรฐานของระบบการผลิตน้ำประปาบ้านเราเนี่ย ก็ได้มาตรฐานสากลอยู่แล้วนะตาม WHO อยู่แล้ว
สบายใจได้นะคะและอย่างช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะท่านเราออกมาช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะ
นะครับผมเคยไปดู ก็จริงๆแล้วการประปาเองในช่ว
เห็นบอกมีมติครม.พิเศษออกมาเลยนะคะ
งวิกฤต ของรัฐบาลเองก็ไม่ได้นอนใจก็ท่านนายกนะฮะท่านบอกต้องช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อนไปการประปาเองก็มีมาตรการตามมติครม.วันที่ 5 ที่ผ่านมานี่นะฮะก็บอกว่า ก็เสนอไปว่าจะลดค่าน้ำให้
อืม ค่ะ
10% แต่ไม่ได้ลดให้ทุ
ทุกครัวเรือน
กประเภทนะไม่ทุกประเภทนะ
<laughs>
ก็มีเกณฑ์กันให้อยู่นะครับว่า
ค่ะ2 เดือนใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรี
2เดือน ก็เป็น ลดค่าน้ำประปา ถ้าบิลที่เก็บเดือนมิถุนาก็ต้องเป็นการใช้เดือนพฤษภา
ค่ะและอย่างกรณี
แต่ว่าใครที่ได้สิทธิในการลดแล้วก็ยังลดให้อีกนะฮะลดจากตัวเลข ที่ลดแล้วเนี่ย 10% เนี่ยนะฮะมาลดไป
อ๋อ
10% อีกทีนึง
โอ้ดีจังเลยนะคะและอย่างกรณีที่มีวิกฤตเรื่องของการดูแลผู้ที่ติดเชื้ออย่างเช่นเรามีโรงพยาบาลสนามต่างๆการประปาส่วนภูมิภาคเราไปช่วยด้วยใช่ไหมคะท่าน
ฮะ ก็ต้องถือว่าเป็น ความรับผิดชอบนะฮะ
อืม
โรงพยาบาลสนามที่ตั้งขึ้นมาโดยนโยบายของรัฐบาลนะการประปาเองก็จะมี
ค่ะ
เรียกว่าเข้าไปดูแลสนับสนุน
น้ำดื่มอย่างนั้นใช่ไหมคะเหมือนกับนี่
เรื่องน้ำดื่ม ก็เป็น
ใช่ไหมคะท่าน
มี เป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของการประปาส่วนภูมิภาค
ค่ะ
นะครับเอาไปช่วย
อ๋อ
โรงพยาบาลสนามต่างๆที่ต้องใช้นะ
อันนี้ก็คือทั้งน้ำดื่มน้ำใช้ตามห้องน้ำของโรงพยาบาลสนามนี่เราสนับสนุนด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ถือ ก็ เป็น เป็นการสนับสนุนด้วยแล้วก
อ๋อ็
ถือเป็นการให้กำลังใจนะฮะบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ค่ะโอ้
นะครับที่ท่านได้ตรากตรำ การทำงานในหน้าที่ของท่านในการดูแลเรื่องของด้านสาธารณสุขอย่างนี้นะฮะก็ถือต้องให้กำลังใจกัน
ค่ะ ช่วงท้ายนี้อยากให้ท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ได้ฝากกับพี่น้องประชาชนทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วในยุคสถานการณ์ ที่เป็นโควิดอย่างนี้ผมเรียน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะแต่ว่ารัฐบาลเองก็ให้ความห่วงใย โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็ มอบนโยบายนะครับที่จะต้องให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยช่วยกัน เข้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับอะไรที่เป็นความต้องการความเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
ลงไปช่วยดูโดยเฉพาะงานในหน้าที่ทั้งหลายก็พยายามช่วยกันทำให้ วิกฤตทั้งหลายนี้มันผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะการประปาผมดูแลอยู่วันนี้ก็ มียุคโควิดก็อยากจะให้ท่านช่วยประหยัดด้วยนะฮะเรื่องของการใช้น้ำทั้งหลายเพราะว่า
อืม ค่ะ
วิธีการประหยัดเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นการช่วยกันในการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยเพราะว่าถ้าเราประหยัดน้ำในช่วงนี้ได้ก็เป็นการทำให้น้ำต้นทุนที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่า ผมอยากเชิญชวน พี่น้องทั้งหลายนะครับวันนี้รัฐบาลเอง มีความต้องการในเรื่องของการ ฉีดวัคซีนหลายคนอาจจะมีความกังวลใจนะฮะแต่ว่าผมเรียนยืนยันด้วยความมั่นใจนะครับว่าผมเองก็ฉีดไปแล้วนะฮะก็อยาก
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับว่ารัฐบาลมุ่งหวังให้ไปฉีดวัคซีนกันก็
อืม ค่ะ
ช่วยกันไปฉีดวัคซีนเพื่อถือว่าเป็นการฉีดวัคซีนช่วยสังคม
อือฮึ
ช่วยคนช่วยชาติไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เรากลับพลิกฟื้นกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ค่ะ
นะครับก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับแล้วยืนยันนะครับว่าเรามีวัคซีนเพียงพอในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชน
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยทรงศักดิ์อย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ